สวัสดีค่ะ เชฟหล่อๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นเชฟ4ประตูค่ะหล่อๆตัวท็อปเลยนะคะ เครื่องคอมมอนเรล 3000cc เครื่องตัวเดียวกับ ดีแม็ค นะคะ อะไหล่ใช้ด้วยกันได้เลยค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยหม้อน้ำมีเนียมนะคะ ช่วงล่างแน่นค่ะ รีแมปขับสนุกพวงมาลัยเป็น power นะคะ ไฟตาสองชั้นค่ะ ทรงสวยๆนะคะ สีดำดุดัน ภายในตามรูปเลยนะคะทุกท่าน พวงมาลัย power แอร์เย็น มีแอร์แบ็ก2ลูก เบรก ABS สมาร์ทเกตวัดบูท60 ปอนด์ โช๊คแต่ง4ต้น ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเสียงแบรนด์ชั้นนำระดับประกวดค่ะ ขับดีมากๆนะคะ รถสวยๆนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 209,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน ภาษีพรบสิงหาคมปี 66 นะคะ ล้อแม็ก สวยๆ ยางปี 2020 ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะทุกท่านประกอบการตัดสินใจเราต้องดูให้ทั่วๆนะคะ สีสันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะไม่น่าเกลียดค่ะ โดยรวมยังดูดีนะคะ ขับขี่กันได้ปกติ เครื่องยนต์คอมมอนเรลนะคะ 3000cc ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ใช้งานกันได้เลย 209,000 บาท รถอยู่ที่ด่านช้างสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ หรือต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อเจรจากันได้โดยตรงเช่นกันค่ะ แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ